พี่เพิ่งจะมีแร่แค่ห้าเองอะไม่ได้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  เราต้องเปิดได้บ้าง นี่แน่ ว้าย เราเปิดได้แต่มันไม่ใช่แร่ไงล่ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ไม่ได้ใช่ใครค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์เปิด ลักกี้บล็อก ห้ามตายกับพี่พีโอเคโอเคค่ะ
วู้ฮู้
โอเคค่ะกฎกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด Lucky Block นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด สอง รอบค่ะ รอบแรกนะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะ รอบที่สองนะคะ ก็คือแข่งนับแร่เพชรนั่นเองค่ะ
อันนั้นแหละ
โอเค พร้อมเปล่าอะไร
ข้างหน้าข้างหน้า
อันนู้นเหรอ
โดนัทเขียวอ่ะ
กีวีไงโหโดนัทอะไรกีวีเขาทำกีวี
ห่วงยางหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่โอ้โหจบละจบละและอันนี้อะไรหรอ
อ๋อเรารู้แล้วอะไร
อะไร
เรารู้อะไรเธอเราเราเรารู้แล้วอะไร
อะไร อะไร
บิ๊กอายสีเขียว
โอ๊ยไม่ใช่แล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ก็หัวใจกับสายลุงไง
อันนี้หัวใจเขาอยู่ที่เธอนะ
ไม่ได้อยู่ที่เรามาอยู่วางเปลอยู่ตรงนี้
เขาให้เธอเธอเก็บไปสิมันดวงใหญ่มากเธอเก็บไม่ได้ใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ยเธอเข้ามาในใจเขาแล้วว่าเธอเข้ามาในใจอย่าพังหัวใจเขาอย่าพังหัวใจเขาโถเฮ้ยมาเตรียมของ
เก็บหูใครจะไปเก็บได้มันเริ่มอะไรไม่เออโดน สูดอากาศไม่อยากอยู่ข้างในอึดอัด
แย่ว่ะแย่ว่ะแย่เกินมาครับคุณจะสุ่มกี่รอบครับผมให้คุณเลือกก่อนเลย
ข้างนอกอากาศดีไม่อยู่ข้างในทำไม สองพอ
เอ้ยหนึ่งของกากออกมาแล้วว้ายก็ได้ของกากเหมือนเดิมผมสุ่มสามรอบแล้วกันรอบแรกรอบสองรอบสามคนมันเก่งว่ะเอามาเอามาของเขา
ไปละ
ไอ้อ้วนเอามาของเขาเอาดาบเขามาเอาคืนไปดาบเธอเนี่ย
อ๋อไม่อยากใช้เอ้ย
ไม่เอาดาบฉันมาเอามาอุ้ยโอ้ยบอกว่าให้เอามาอืมขี้โกงจริงนะเราเนี่ยอ้าวเอามาจะให้ดีหรือจะให้ด้วยน้ำตาจะให้ดีหรือให้ด้วยน้ำตาฮะโอ้ยโดนตีอีกแล้วเฮ้ยไปค่ะทุกคนเปิดกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เรามาเปิดเป็น Lucky Block Classic นั่นเองนะคะไปประเดิมเลยลูกพี่อู้ไปแล้วคร
เดิมเลยั
บอู้ไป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 อื
เชื่อ เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วเปิดแล้ว
ม เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคลิปไม่ถึงสิบนาทีโอ้ยได้ยามาอะไรอ่ะได้อะไรอ่ะเห็ดเหรอ
ไม่มีอะไร
ไปครับอุ้ยเบ็ดตกปลามาครับอุ้ยแร่ต้องมาแล้วป้าจังหวะเนี้ยเพชรต้องมาแล้วป้าอะไรอะไรจะมาตกหัวใจเขาเหรอไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่กับเธอไปแล้วอุ้ย
อ๋อเออว่ะ โอ้ย ทิ้งทิ้งไปตกปลาแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่นะ
เฮ้ย
เขาได้เพชรแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เพชรต้องมา เพชรต้องมา โอม จงมา เฮ้ย โอ้ มาจริงด้วยนะ แต่ว่ามาแค่ห้าเม็ดเองอะแต่ก็ยังได้อยู่มา
อา
เราเตรียม เราเตรียมแอปเปิลทองสำหรับแบบเผื่อจะเจอ monster ด้วยทุกคน นี่แน่ เฮ้ย ได้กล่องอีกแล้ว อ้าว ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย เปิดดีครับ เปิดดีครับเฮ้ยบ่อน้ำระเบิดแน่นอน
โอ้โอ้ๆ ๆ ๆ
ระเบิดแน่นอน ระเบิดแน่นอน
โอมเพชร โอมทอง โอม iron โอม emerald โอมเพชรโอมทองโอม
ระเบิดระเบิดโอมระเบิดโอมระเบิด
iron โอม emerald โอมเพชร โอมทอง โอม iron เอม emerald สาธุนะโมตัสสะนะโมพุทธา
โอมระเบิด ตายนะ อ้าว เย้ โอเคตายหนึ่งทุกคน
ไม่น่าออกมาเลย ลืมไป เฮ้ย
<laughs> ลืมเหรอจ้าว่าโปรเจกต์นี้นับการตายด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย
ใช่ ลืม
พี่ตายหนึ่งแล้วทุกคน ถือว่าดี มา พี่ขวัญเปิด นี่แน่
ก็ดูไม่ได้
โอ้ ได้ชุดทอง เธอก็มา save ฝั่งเขาเด็
อุ๊ย จะ
โอ้ย
ว้าย
เธอต้องสู้มันให้ได้ เจ้า creeper ตัวนั้น เอาละครับเอาละครับ
อะไร
จังหวะนี้เอ้ยมันน่าจะแบบว่า
เป็นอะไร เป็นไร
แบบขึ้นไปจ่อหน้าโอเค แล้วก็ตุ้มระเบิดไปเลยเนาะ เปิดแล้วครับ โอ้ อะไร มายืนมองทำไม
อ๋อ
ว้าย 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 ไม่ทันได้เลย
เฮ้ย มาวางไม่ได้
อุ้ย อุ้ย เกือบ เกือบเกือบอะอีกนิดนึงอะ
เฮ้ย มาวางไม่ได้งง
อีกนิดนึงโดนแล้วอะ เธอน่าจะเล็งไม่ถูกอะเปล่า เปิด เฮ้ย เขาจะมีสิทธิ์เลือกได้อีกหนึ่งกล่อง
เปิดสองดิ
ไม่ มันบอกว่า one is lucky กับ one is not งั้นเขาจะเลือกซ้าย เพราะว่าซ้ายจะดี ทุกคนเชื่อพี่ ไป โอ้ย โอเค ให้ดอกไม้ ก็ยังดี
โอ๊ย
อุ้ย นั่นไง โอเค ได้เลือกอีกแล้ว
ว้า อุ๊ย ตกใจ
<laughs>
โดด โดดก่อนเลยอะ เตรียมโดดก่อนเลย
ใช่ อ่ะทุกคนเผื่อน้องๆแบบสงสัยนะว่า Lucky Block มันต่างกันยังไง อันเนี้ยมันชื่อว่า Lucky Block Classic ใช่ปะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ กับอันเนี้ยคือ Lucky Block ธรรมดา เห็นปะหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อา
เขาปายา ไปครับ ว้า
ว้าว
ย
ว้าว อา
คือมัน
ลาลาลา
คือ
ลาลา
คือ คือมันเยอะมากอะหนีไม่ได้อะ โอ้ย ตายเท่าโอเคเลยอ่ะ โห ไม่ต้องมาขำเลย เปิดเลย ไปครับ อืม ยังไม่ทันได้กินแอปเปิลเหรอ ตรงๆปะ <laughs> เขาไม่ทำอะไรเราหนีตัวเนี้ย
ถาม ถาม ถาม
<laughs> ไม่ทำ เปิดเลย
เออ
เฮ้ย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 กินแอปเปิลทองก่อนดีกว่า เปิดแล้วครับ ว้าย ว้าย
<laughs>
โอ๊ย กินปุ๊บได้ใช้ปั๊บเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมีแบบ enchant ด้วยแป๊บนึงขอกินแบบ enchant ก่อน เฮ้ ไอ้เจ้าบ๊อบอยู่ไหน อยู่ข้างล่างเหรอ เอายาไปกินไหม เอายาไปกิน มาฉันลงมาสู้แกแล้ว มาดิ ฉันไม่เคยเกรงกลัวอยู่แล้วบ๊อบ มา มา อุ้ย ก็แบบว่าด้วยพลังของ Apple ทอง Enchant อะเนาะ ได้ชุดมาใส่ด้วย ว่าไง
สีแบบนี้
ว่าไง พี่ว่าไง พี่เปิดเลยพี่ เราก็ได้ Apple ทอง Enchant ว่ะ
ฉันมีแอปเปิลทอง
ไป เปิดครับ อืม อุ้ย เขาได้เลือก เขาได้เลือก เขาจะดวงซวยหรือเขาจะดวงดี อุ้ย ถือว่าดวงดีอะเนี่ย ไปครับ อู้ ตัว Enchant
ไปครับ
ก็มาดีคะ อุ้ย ได้กล่องอีกแล้ว โอ้ ได้เป็นแร่นะทุกคน แต่ว่าได้เป็นแร่ iron อะ
โอ
เราไม่ได้นั้บ iron อะนะ
ดาบลักกี้
ไปครับ อุ้ย ได้ปลาปลากระเป้า
ปักเป้าเหรอ
ปลาปักเป้า เห็นแล้ว
อู้ของทอง
ไปครับ โอ้โห ใจหัว Wither
ไปไหนก็ได้โตแล้วยุ่งอะไร
เฮ้ย ไปไหนก็ได้ ผมเปิดก่อนเลยละกัน
<laughs>
นี่แน่ โอ้ย เนื้อซอมบี้
สวัสดีครับ
อุ้ย ก็มาดิ อุ้ย
เออก็มาดิครับอุ้ย
เฮ้ย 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 ระเบิด เฮ้ย ทำไมดวงดีจังอ่ะ ได้แร่อีกแล้ว พี่เพิ่งจะมีแร่แค่ห้าเองอ่ะ ไม่ได้ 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 เราต้องเปิดได้บ้าง นี่แน่
ข้างล่างด้วย
เราเปิดได้แต่มันไม่ใช่แร่ไงล่ะ แป๊บนึงนะ
ได้เหรอ
อ้าว โอ้โห มันดุมาก มันดุมาก มันดุมากไม่
ได้เหรอ
ไม่ เฮ้ย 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 มันตาย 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 อ๋อ แป๊บนึง แป๊บนึง กินแอปเปิลทองอยู่ น้องๆใจเย็นน้องๆ น้องๆได้ทุกคน น้องๆน้องๆใจเย็นๆ
เออเออ
น้องๆใจเย็นๆ เขาจะตีให้มันแค่เป็นวุ้นเล็กๆแล้วกันนะ เพราะยังไงมันก็ไม่ ตีให้มันตายไปเลยแล้วกัน ก็แบบว่าทำอะไรผมไม่ได้อ่ะ ก็ผมมันโหดเกินละ
จ้าจ้ะ
จ้า พอละ แค่นี้ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ตายอยู่แล้ว เราจะ ที พี ขึ้นมาข้างบนเลยแล้วค่ะ ไป เปิดครับ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย โอมเพียงเพชรจงมา เปิดครับ โอ้ย ไม่ใช่เพชร แต่เป็นชุดไม่นะ เฮ้ย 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 คุณ คุณพี่ คุณพี่ ไม่เล่นคุณพี่เดี๋ยวมันระเบิด
อะไรอะไร
ไปแล้ว อุ้ย ผมได้ทองอ่ะ แต่มันไม่นับทองอ่ะ
มา
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยล่ะ
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ ไม่รอดได้ไง ขี้โกง กดเดินน่ะ โอ้โห รอดตายเฉยอ่ะ เฮ้ย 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 รอดปาฏิหาริย์เฉย เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ ไปผมเปิดต่อ นี่แน่ โอ้ย ขอให้คุณเจอ monster แล้วคุณก็ตาย
อุ๊ย
ผมเปิด
เออ
อุ้ ผมเปิดอุ้ย Lucky Villager แลกของได้โอ้ยของเยอะของเยอะ
วู้ฮู้ เยอะดิ
ผมเปิดโอ้ยได้แมวน้องเหมียว
เปิด
เมียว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 ผมเปิดโอ้โหยา
เปิด ไม่มีอะไร
ยาอะไรบ้างเนี่ยยาหายตัวไหลไหลไหลมาละจ้า
นี่กี่กล่อง
คนละสิบกล่องสิบกล่อง
สิบกล่องสิ
อุ้ยกล่องแรกโอเคก็แบบโชคดีอะไม่ได้อะไรกล่องแรกของเขาอู้
โอ้
ว้ายสู้ๆนะสู้ๆนะอุ้ยแล้วทำไมบอสมันมาเอ็มเขาอะ
<laughs> นั่นน่ะสินะ
เฮ้ยแล้วเธอก็ตีแต่หลังมันอะขี้โกงอะ
เออ
ขี้โกงอะ เออไปไฟกับมันเลยไฟกับมันไปไฟกับมันเฮ้ยโหดเกิน
เออ เออ เออ
โอ้โหดเกินโหดเกินโหดเกินอะครับมากล่องที่สองของผม
ว้าว
นี่แน่ อุ้ยได้ยามากิน ไม่ใช่สิเป็นยาโชคร้าย กล่องที่สามแล้วหรอกล่องที่สามของเขาเขายังไม่ได้เพชรเพิ่มเลยกล่องที่สี่ของพี่ขวัญโอ้ยได้ทองอีกเดี๋ยวว่าอยากได้เพชรอ่ะไม่มีมีแค่ห้าเม็ด
ไม่ได้อะไรเลย เออ มีสิบเมตรไหมอ่ะ จะมีถึงสิบเมตรปะ เออ เขามีเลขสองหลักอ่ะ
กล่องที่ห้า
ต่อยเท่าไหร่วะ
กล่องที่ห้าของเขาโอ้โหชุดชุดหนังกล่องที่หกโอ้ยได้เพชรอีกแล้ว
ต่อที่
โอ้โห เฮ้ยวันนี้เขาพกดวงมาว่ะมากล่องที่หกของพี่ขวัญ โอ้ยดอกไม้เอามาทำไร
เขาบอกว่าเดือนนี้ดวงเขาดีเขาจะเขาจะถูกหวยเขาไปดูดวง
ไม่อยากได้ จริงปะงั้นต้องจัดนะอย่าลืมซื้อด้วย
ใช่
<laughs> กล่องที่เจ็ดกล่องที่เจ็ด
เจ็ด
ว้าย
โอ้
ว้ายว้าย
อย่าหนีดิ
ยังไงสิยังไงสิยังไงสิ
อย่าหนีดิ
ยังไงสิตีให้โดนดินั่นไง
หนี เออ
เออแค่นั้นอะกล่องที่เจ็ดเขาโอ้โหระเบิดเอามาทำไม
ที่แปดอุ๊ย
เอาเลือกมาหนึ่งกล่อง
อุ๊ย
<laughs> โอเคกล่องที่แปดโอ้ยแผ่นดนตรีอะโน้ตอะ
ตรงที่เก้าอุ๊ย
โอ้ยโอเคกล่องที่เก้าเขาโอ้โหแกะเหมือนกัน
หลงที่สิบไม่มีอะไร
กล่องที่สิบเขาโอ้ยมาแล้ว เบื่อเบื่อมากเลยทุกคนทำไมอะทำไมพี่ไม่ได้เพชรบ้างอะ <laughs> ทำไมอะ ทำไมอะ ไม่ต้องมาหัวเราะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเฮ้ยก็เลยจะบอกว่าขอไล่มนหน่อย โอเคตายแน่ตัวนี้มันโหดมากเลยนะ
อันนี้มันฆ่าไม่ได้นี่
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้สู้ๆนะก็กินแอปเปิลแล้วก็ฆ่ามันอะฆ่าไม่ได้คือเธอก็ต้องยอมตาย
ฆ่าไง
<laughs> แค่นั้นแหละ
เทน้ำแม่ง
<laughs>
มันสลามเหรอมันฆ่าไง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับสลามตัวเขียวเขายังฆ่าได้เลย
มันจะมันเมกมาคิว แต่มันฆ่าไม่ได้มันเมกมาคิวอมตะ
เฮ้ยโอเคตายแน่โอเคตายแน่ เอาอมตะเธอก็ต้องตายไง ไปมานานเกินไม่เป็นไร
เอากันไม่ลงหรอกว่าฉันรู้สเต็ปวิ่งหนีเก
ใช่เอาเป่าใช่เอาเป่า
ไม่ปิดล่ะ
<laughs> ให้มันไล่ตามหลังเธอไงเผื่อเธอจะตายโอ้มันลึกกิ๊กกอยมันลึกกิ๊กกอยมันลึกกิ๊กกอยขอมันโชคร้ายโอ้มันลึกกิ๊กกอยมันลึกกิ๊กกอยขอมันโชคร้าย
ถุย
โอ้มันลึกกิ๊กกอยมันลึกกิ๊กกอยขอมันโชคร้ายทุยทุยทุย
เอาออกมาแล้ว
เฮ้ยเป่าเหรอเป่าคาถาเหรอมาผมเปิดนี่แน่อุ้ยผมคิดว่าจะได้เพชรซะอีก เฮ้ย โอ้ยทองโอ้มันลึกก็ก่อยเพชรว้าย
เอ้ย เพชร
ไม่ใช่เพชรแล้วแหละ อุ้ยโอเค
แกะเรนโบว์
นี่แน่อุ้ยอุ้ยขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีขวาแล้วกันอืม
เพราะไม่มีอะไร
ไปดิครับโอ้โหถังลาวา
เพราะไม่มีอะไร
ไปดิครับโอ้โหถังมาติดติดเฮ้
โอ้
<laughs> ยระเบิดระเบิดระเบิดเร็วระเบิด เกือบระเบิดแล้วเมื่อกี้ถ้าหน้าชนกันนะบอกเลยว่าตุ้มตามไปครับอะไรเนี่ยเพชรไม่มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสเต็ปเขาเยอะว่ะ
เฮ้ยเนี่ย
เขาเตรียมหนีตลอดเวลาไปค่ะ สวยแล้ว สวยแล้ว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 กลัวอะไรก่อนเนี่ย
ลาวาใจแห้งครับ
อุ้ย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 รถรถอ่าโอเค รอดค่ะ หนูรอดละ
หนูรอดค่ะ
เอ้ยมีคนส่งมีคนส่งน้ำมาช่วยหนู ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ตั้ง
<laughs>
น้ำทำไมก่อน
ไม่ได้ช่วยซะหน่อยทำไมเราต้องช่วย
ตั้งน้ำทำไมก่อน เปิดดิ
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยได้อีกแล้วเหรอ
ดีใจรอเลยเป็นไงดีใจนำ
โอ้โห ได้อีกแล้วอ่ะว้าวเอาไม่เห็นได้เลย
ว้าว อ้าวไม่ติด ว้าวไม่ติด้
โอ ย
ว้าวว้าว
เกิดเธออีกแล้วอะไรอ่ะแค่จะสเต็ปอ่ะ โอ้โห ว้าวอุ้ยมีกล่องอุ้ยนี่ไงได้เพชรเพิ่มได้เพชรเพิ่ม อ่ามาแล้วครับกล่องสุดท้ายนะครับ
ว้าว ว้าว
<laughs> ว้าวจริงวะล่ะว้าวจริงวะล่ะโอ้โหเธอทำเฟรนช์ฟรายเขาแตกเลยมากล่องสุดท้าย โอ้โหเงียบกริบเงียบกรุบกริบเงียบกรุบกริบ ผมก็มีเท่านี้แหละครับหมดหมดตัว
พี่มันไม่รู้พี่โต
โอ้โห ฉันน่ะต้องร้องเพลงนั้นพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโตโอ้ทุกคนพี่พีชนะรอบนับแร่อะพี่ขวัญมีแค่สิบเอ็ดเม็ดเอง อะ
no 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 การตายก็เสมอ
อะไร เออการตายเสมอก็เฮ้ยก็เท่ากับวันนี้เธอชนะดิ
ใช่คน
ไม่นะ ไม่นะ
พอดีว่าคนมันมีสเต็ปในการโดดหลบบ่อนรกอะ
ไม่นะ ไม่นะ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 โหเสมอเฉยเอ้ยไม่ใช่เสมอเธอชนะเฉยเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญแล้วก็พี่พีด้วยนะคะ
<laughs>
วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย